แกต้องเขียนชื่อไว้ แต่แกจำไม่ได้ นี่มันอยู่อย่างนี้เมื่อกี้นี่
แล้วทำไมต้องบอกว่าเป็นของแม่ดาจ้ะ
จำไม่ได้เหรอ แสดงว่ารถมันเหมือนกัน
คนแม่ดาแกก็วางตรงนี้
ไม่ เจ้าของจำ
อ้าว
เจ้าของไม่ได้
ไม่ ไม่
เดี๋ยว
มันอยู่ตรงไหน
ผมถามจริงๆ
มันอยู่ตรงไหน
พลิกแผ่นดินหานี่ไม่คิดจะเปิดกล่องข้าวนี่เลยใช่ไหม
ไอ้นี่น่ะ แม่
หาทั้งวัน
หาทั้งวัน
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตรงนี้
มันก็ไม่รู้นะ
แสดงว่ากล่องข้าวนี่ยกมาหาดูแล้วใช่ไหมครั้งหนึ่ง
ไอ้นี่น่ะมันอยู่ตรงโน้นตะกี้
รู้แล้วแต่
หาน่ะ
มันอยู่ตรงนู้นแล้ว อันนี้นะมันอยู่ตรงนี้คนไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
มันไม่เห็น
งุดหลาย ไม่มีอะไรปก ไม่มีคนเห็น
มันต้องมี
มี มี มี
อันนี้ปกอยู่อย่างนี้
ถ้าเขาไม่เอามาไว้ตอนนี้น่ะ มันไม่ใช่ เพราะว่าค่อยหาจนหมด
ที่เห็นน่ะมัน
เกลี้ยงเลย
โอ้ ค่อยก็หาเหมือนกัน
กล่องข้าวตรงนี้ค่อยเห็นอยู่ตรงโน้น
แม่บุญ
ตะกี้น่ะ
เอาทานเฉย
หาแล้วใช่ไหม
หาแล้ว
แถวนี้ยกโต๊ะออกมา มาดูหมดแล้ว
ค่อยบอกนี่ค่อยยังมารื้อเลยว่า
ไปอยู่ตรงโน้นตะกี้
อ้าว อันนี้น่ะ เหมือนของค่อย ค่อยยังบอกอยู่ ค่อยก็หาด้วย
ไอ้กล่องอันนี้ก็เอารื้อหมดทั้งยายโจ้ทั้ง
วันนั่นแหละ
หา
เอาแล้วใครโทรเข้าไปถึงได้ยินเมื่อกี้นี่
ไงมันโทร
พี่เสือเป็นคนโทร
แล้วผมก็ใครเอาไปก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก็
เมื่อเช้านี้
นะคะ
เมื่อเช้า
หาจริงๆเนาะป้าคำใส
หานี่ ค่อยก็มาหาบอกว่ามันอยู่แถวนี้ใครยังไม่เอา
โทร 10 ครั้งเนี่ย
ครั้งเดียวเดียว รู้แล้วว่าโทร 10 ครั้ง แล้วตรงนี้กองข้าวอยู่ที่นู่น
อันนี้ของใคร
อยู่ตรงโน้น กล่องข้าวอันนี้น่ะ มันอยู่ตรงโน้นตะกี้น่ะ แต่มันมาอยู่ตรงนี้
โอ้โห มหัศจรรย์
จริงๆจริงๆ เด้อ ค่อยไม่ได้โกหกเด้อ กล่องข้าวตรงนี้น่ะมันอยู่ตรงโน้นตะกี้น่ะ
ไม่มีอะไรปกบ่
ไม่มี ค่อยหาเกลี้ยงหมดแล้ว
มีแต่ไข่กับผ้าอันนี้นะคะ
ค่อยละเงือด
ค่อยสงสัย เจ้าอย่าสงสัยค่อยเด้อ
ค่อยไม่ได้สงสัยใคร ค่อยเห็นนี่ค่อยก็ดีใจแล้ว
ยกขึ้นมาหลายๆแล้ว เอาบักไรคนนี้มา
วางอันนี้น่ะ แต่จริงมันอยู่พุ้น
เอา
เจ็บแล้วเจ้า เจ้าไปยกผ้าถิน
แม่นได้ล่ะ ค่อยไม่ได้ตัวอีหลีได้ล่ะ
เป็นคือลุงพล
ไม่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้นะ
เป็นคนเห็น
เข้ากล่องนี่นะมันอยู่พุ้น
เดี๋ยวเจ้าฟังค่อยเว้าในก่อน
ฟัง ฟัง ฟัง
เจ้าฟังค่อยเว้าในก่อน อย่าโชเล่กันหลาย
ค่อยดีใจแท้บาดนี้
มองนี่นะมัน
ฟัง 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 ค่อยว่ามันจะเห็นวันนี้
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาพูดง่ายๆ ตอนแรกพวกเจ้ายกดูกันหมดแล้วใช่ไหม
ค่อยยกดูจนหมดจนเกลี้ยง
โต๊ะนี้เอาขึ้น
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไร
เออ แล้วมันมาได้ไง
แล้วมันมาได้ยังไง
เออ ค่อยถามเจ้า
นั่นไง ค่อยแล้วค่อยทำไมค่อยต้องไปยกขึ้นมาเห็น
ค่อยก็ว่าแล้ว ถ้าคน
ทำไมต้องเป็นคนยก
เออ
ไม่ เพราะว่าเราไปรำก็เทวดาเอามาให้
ค่อยนะ ค่อยนะจริงๆ เด้อ ค่อยเก็บหมดจนเกลี้ยงหมดแล้ว
เพราะว่าที่ตัวคนนี้แหละ
โอ้ย ตายแล้ว ค่อยไม่น่าเลย
แต่ว่าค่อยก็ดีใจเด้ ค่อยก็ดีใจเด้ ถ้าเขาเอามาวาง ค่อยก็บอกว่า ขอให้เขาเอามาวางไว้เนาะ ถ้าใครเอาไป ค่อยก็ว่าอยู่
ตอนเบิดมื้อบ่เห็นโทรศัพท์
แต่กล่องข้าวตรงนี้นะ
บ่เห็น บ่เห็น ข่อยก็มาเปิดแล้ว ข่อยก็มาด่าลาว
ทวงนี่แหละ
มาเห็นตอนพร้อมกันนี่แหละ มาเห็นตอนที่ผมทวงแถวนี้ดูกันหรือยัง
ก็ดูแล้ว
นี่ก็เลยตกเป็นจำเลยเลย
แต่ว่านี้น่ะ
นั่นแหละ
ไม่ ก็ดู
ชมน้ำหน้า
ผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัย ไม่ใช่จำเลย
สงสัย ไม่มีอะไรเลย อยู่แถวนี้ ผ้าอีโต้ก็บ่มี เอาหมากม่วงหมากอะไรก็ไม่มี โทรศัพท์ก็ไม่มี
ข้าวก็ไม่มี
ป้าลอง ป้าลอง
เห็นเลย
ตอนที่เขารำเสร็จนี่แหละ เขาเอาไข่เอาอะไรมาวาง กล่องข้าวตรงนี้น่ะ อยู่ตรงโน้นตะกี้น่ะ
แล้วกล่องข้าวมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
แล้วกล่องข้าวใครเอามา
ไม่รู้
นั่นแหละ
กล่องข้าวใครอ่ะ
ไม่รู้
ค่อยก็ไม่รู้
ทำไมขาข้าว ข้าวใครเนี่ย ข้าวกล่องเนี้ยของใคร
เพราะว่าข้าวพี่นึกคือ
อันนี้น่ะ ค่อยยังถามเลย
ข้าวก็ซอมาส่งบอก
ข้าวกล่องใคร
กล่องของแม่ดาค่ะ
นะ
มีอะไรเหรอคะ
ตะกี้น่ะตรง
อันนี้ผ้าของใคร ผ้าของป้าคำใสบอก
ของแม่ดา
เออ นั่นแหละ ค่อยมารื้อตรงนี้ล่ะ
อันนี้มันเหมือนกันคู่คน
เหมือนกันอยู่ แต่ค่อยมารื้อกับแม่ถิ่นแล้วมันไม่มีอะไร
ไม่ได้ เจ้าเอาข้าวมาวาง เจ้าวางทับโทรศัพท์หรือเปล่า
ไม่ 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 ไม่
มีโทรศัพท์ มีโทรศัพท์ไหม
จริงๆ นะ ค่อยก็ว่าปาฏิหาริย์
เจ้าวางกล่องข้าวเจ้าวางไว้ที่ไหน
ไม่มี ค่อยกล่องข้าวค่อยเอามาตอนบ่ายๆ นี้เอง
แม่ดาวางไว้ที่ไหนกล่องข้าว
บ่ายหรือเมื่อไหร่
แม่ดาวางกล่องข้าวไว้ที่ไหน
บ่ายค่ะ
แม่ดา
ข้าวแม่ดา
เอาวางตรงไหน
นี่วางตรงนี้ค่ะ
วางไว้ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
วางไว้ตรงนี้เหรอ
ไม่ได้วางตรงนี้
แกไม่ได้วาง ทีนี้
เออแม่ถิ่นบอกว่าไม่ได้วางตรงนั้น
อ้าว
ไม่ได้วาง
แม่บุญถินบอกว่า
ตรงนี้
มันกล่องข้าวเพิ่งย้ายไปตอนเขาไข่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ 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 ล่มแล้ว เป็นล่มแล้ว
เดี๋ยวฟังหนู ฟังหนู
ฟัง ฟัง ฟัง
กล่องข้าวหนูน่ะ วางตรงนี้ แล้วทีนี้ของแม่ดาน่ะแกวางตรงนี้ หนูเห็นอยู่ถุงข้าว แต่หนูไม่ได้เห็นว่าถุงข้าวน่ะมันไปอยู่ตรงนู้น
มันขยับไปตรงนี้ได้ยังไง
เออ ไม่ ไม่เห็น
แล้วมันอยู่ห่อข้าวห่อไหน
ห่อข้าวนี่แหละมาแปะไว้อยู่นี่
นี่ นี่มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้ห่อข้าวทับ
เด้อ อย่างนี้ นายโพธินี่แหละเป็นคนเอาออก เพราะว่าถือว่าถูกเนาะ
เออ หนูเห็น
มาแล้วแม่ดา ห่อข้าว
อย่าไปกินใจใครเด้อ
แต่โทรศัพท์อันมันทับ ห่อข้าวทับโทรศัพท์
เขาก็ดีใจเด้
กลับบ้านแล้ว
ว่าเจ้าเอาไปบ่
ไม่ ค่อยไปนั่งอยู่ตรง
ค่อยก็งง
งงเหมือนกัน
ก็หนูบอกแล้วว่าแม่ถินโทรศัพท์ใครแล้วก็ไม่หยิบเอามาสักทีหนูก็บอกอยู่
ถินมานี่
มัน
ไม่ต้องพูดมาก
มันเหมือนแบบนี้
ห้ามลอง
ค่อยบอกว่า
เออเอาวางไว้มานี่
ทุกคนดูกันดีหรือยังตรงนี้
เห็นแล้ว
ดูจนไม่รู้จะค้นยังไงแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีแสดงว่ามันต้องมีคนเอาไปแล้วมาวางไว้ตรงนี้
มาวาง
ใช่
มาวางตอนที่ค่อยบอกว่าเขาบอกว่า
ถามแล้วไม่มีใครย้ายไม่มีใครเอามา
ยูทูบเบอร์ครับ FC มาข้างนอกกี่คนสองคน
สองคน
ดีแล้วล่ะ
เออดีแล้วดีแล้ว
บอกว่ามันอยู่แถวนี้เขายังไม่เอา มันอยู่มังเก่า
ยามดูเจ้าก็ว่าอยู่แถวนี้
เออเดี๋ยวมันก็เห็น
แต่ว่าป้าคำใสเอ้ยค่อยหาจนเกลี้ยงเลย
ข่อยก็หาน้ำเจ้าจนไปลื้ออันนั้นหมดแล้วเห็นแต่มีด
ค่อยหาจนเกลี้ยงเบิด
ข่อยก็ด่าเจ้าแล้วข่อยก็ไปลื้อ
ว่าเห็นโทรศัพท์งุดหลาย
ค่อยจนบ่มีอันเฮ็ดหยังมื้อนี่เห็นบอกค่อยเอาว่านแว่นตาไปบ้างไว้ค่อยก็หาก็หาเลย
ข่อยก็ด่าข่อยก็เห็นอยู่
เพราะว่าค่อยหาจนหมดแล้ว
พยานอันนี้
มันไม่ใช่
ใครเป็นคนพูด
แต่ว่ากล่องข้าวนี่อยู่นี่
มันจริงๆเด้อยาหนิงเด้อค่อยไม่ได้โกหกจริงๆเด้อ
แม่ดาแกมาทีหลังโทรศัพท์หายก่อนแล้ว
หากันจนหมด
ไม่
และตอนกลางวันไม่มีโทรศัพท์เป็นอดเติด
รู้แล้วค่อยว่าสงสัยนั่นแหละ
มาแล้ว
ยายหนิงว่าไงนะ
เพราะว่าวันนี้น่ะเราโทรไม่รู้กี่ครั้งเนาะก็ไม่ได้ยินโทรจน
ก็เราก็ค้นหาตรงนั้นจนค้นหาจน
มันดูแล้วมันจะเกิดไม่ได้แล้วปฏิหาร
มันเกิดไม่ได้
เกิดไม่ได้จริงๆต้องมีแต่ก็ขอบคุณนะถ้าใครเอามาวางไว้ก็ขอบคุณเนาะ
มันมีคนเอามา
เหมือนที่มันโผล่มาตรงนี้ได้
เพราะว่าค่อยหา
โพธิ
วันทั้งวัน
เจ้าบริสุทธิ์ค่อยรู้แล้ว
เดียว
ขยะเนาะ
ไม่ได้เห็นเลยกูต้องเป็นเจ้า
เพราะว่าข้าวกล่องนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นตะกี้น่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆค่อยก็ดีใจเด้ค่อยก็ดีใจ
ไม่แล้วป้าคำใสบอกด้วยเหรอว่าวันนี้จะเจอเหรอ
เจอ
คำใสนะว่าจะเจอค่อยก็ไปอยู่ดูยามแล้วก็
เพราะว่ามันอยู่ที่เก่าแต่ว่า
ไปวางไว้ก็ลืมเลย
มันซ่อนๆนะคะ
กล่องข้าวกล่องนี้นะ
แต่ว่าอย่าจำขึ้นลงผิดนะ คือแรมก็คือแรมขึ้นก็คือขึ้น
ไปเอาปฏิทินมาดูจริง
แรมคืออะไรวันแรมหมายถึงวันนี้
ๆแรม10 ค่ำวันอังคาร
10 ค่ำวันอังคาร
ป้าคำใสว่าถ้าเป็นวันพรุ่งนี้
ยามสามตา
ใครนี้ก็
แต่
เดี๋ยวฟัง FC
จ้า
ฟัง
เดี๋ยว
ฮะ
มื้อเช้าก็มีคนโทรเข้าโทรศัพท์แม่ถิ่นตึ๊ดตึ๊ด
ผัวจ้า
นี่
10 ครั้งแล้ว
เสือโทร10 ครั้งเมื่อเช้ามันก็ตื้อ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 
ทำไมมาโทรตอนนี้โทรศัพท์มาอยู่นี่เขาก็งึด
แล้วโทรอีกทีที่ว่า
เอา เขาเอามาเมื่อเก่า
ดังแล้วถึงเห็นน่ะนะจนเห็นแล้ว
มาในโพมาหา
ก็ดังจนเห็น
ทันที
โอ้
แหลนแตนแหลนแตน
เล่าให้ฟังหน่อย
อ้าว ทุกคนฟังทางนี้
ฟังยา
ป้าคำใสเป็นยามสามตา
เออ
แต่ว่าต้องจำคำให้แม่นนะคะ ว่าขึ้นก็คือขึ้น ลงก็คือลง
ขึ้นคืออะไรลงคืออะไร
บอกว่า มันไม่ได้หาย มันอยู่ที่เก่าที่เตียง แต่ว่า
อ๋อ
เขายังไม่เอานะคะ มันซ่อนซ่อนอยู่
อ่า
เดี๋ยวจะเห็นวันนี้ถ้าคือวันนี้ไม่เห็นพรุ่งนี้ก็มีซ่อนอีก มะรืนนี้ก็จะหายไปเลยนะคะพรุ่งนี้น่ะ ก็ซ่อนอยู่
พรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสว่างั้น
จ้า แต่ว่าต้องเห็นวันนี้แหละ
ว่าไปกับยูทูบเบอร์
มันอยู่ที่เดิม
ใช่ไหม
มันก็
อยู่เตียงเดิม
มันอยู่ที่เดิมค่อยนะไม่ได้คิดเลยว่าค่อยเอาไปไหน เพราะว่าค่อยไม่ได้เคย
ค่อยก็บอกว่าอยู่ที่เดิมนะพี่ละนะ แต่ว่า
ก็มันก็
มีคนแกล้งนี่แหละ
มีคิดอยู่ว่าไปกับผักไปอะไรก็มันหาที่เดิมแล้วมันไม่มี
พูดถึงว่า
เออ แล้วก็มาด่าหลานสาวว่า มันอยู่ที่เดิม หาหรือยังก็มาลื้อลื้อลื้อผ้านี้แหละ
ที่เดิมนะค่อยหาตอนนั้นนะจนโอ้ยเตียน
หาหมดแล้ว
แต่มันไม่เจอ
ช่วงนี้ไม่มีโฆษณาอ้าวเหรอ
ก็ดีดีถ้าเจอแล้วก็ดี
โอ้ดีแล้วล่ะ ไม่ต้องติดใจอะไรกันมากมาย
ไม่ต้องติดใจแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่ใครที่เอามาส่ง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะแม่บุญถินพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับอ่ะ
ว้าย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เจอแล้วค่ะ เจอโทรศัพท์แล้วนะคะ
ก็ปู่บอกว่าเอามาคืนเอามาคืนนะคะ
ตลาดน้อยเหมือนเดิมนะคะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆ
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ